สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการมือใหม่ใช้เน็ตครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมนั้นไปเรียนรู้เรื่องราวต่างๆ ของการใช้งานอินเทอร์เน็ตนั่นเองครับซึ่งใครนั้นก็สามารถใช้งานได้นะครับในครั้งที่ผ่านมานะครับเราก็ได้เรียนรู้นะครับในเรื่องของการใช้โปรแกรมแชทต่างๆ อย่างเช่น MSN กันไปแล้วนะครับในครั้งนี้ครับเป็นอีกหนึ่งโปรแกรมที่น่าสนใจนะครับที่ทั้งคุยก็ได้ยินเสียงเห็นภาพอีกด้วยครับนั่นก็คือโปรแกรม SKYP นั่นเอง เรื่องราวในวันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับอาจารย์ยังอยู่กับเราเช่นเคยครับอาจารย์ธนสิทธิ์กุลธนาเรืองกิจครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อย่างโปรแกรม SKYP
ครับ
ครับมันมีข้อดียังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
คือโปรแกรม SKYP นะครับก็จะเป็นโปรแกรมทางด้านการติดต่อสื่อสารผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะครับ
ครับ
ด้วยข้อความนะครับ แล้วก็เสียงนี่ก็ เหมือนกับเราคุยโทรศัพท์นะครับแล้วก็การสนทนาทางกล้องเว็บแคมนะครับ
ครับ
ซึ่งมันมีศัพท์อีกอย่างหนึ่งที่เขาเรียกว่า video conference
ครับ
นะครับ ซึ่งโดยการสื่อสารนั้นเนี่ยรูปแบบมันจะเป็นแบบเรียลไทม์นะครับ แล้วก็จะคล้ายกับโปรแกรม MSN ที่ท่านพิธีกรได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้
ครับ
นะครับ แต่ว่าคุณภาพเขาจะดีกว่าตรงที่ว่าเป็นการติดต่อแบบ peer to peer ถือว่าคอมพิวเตอร์สู่คอมพิวเตอร์ด้วยกันนะครับ
อื ม
ซึ่งจะให้ คุณภาพของภาพและเสียงเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็เพราะว่าทำไมถึงชัดเจน เพราะว่าถ้าอย่างโปรแกรม MSN เนี่ยนะครับ มันจะเป็นการ ส่งจากคอมพิวเตอร์ขึ้นไปยังเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ลงมาที่คอมพิวเตอร์อีกทีหนึ่ง ซึ่งมันทำให้การสื่อสารเนี่ยอาจจะมีการ
อืม
ขัดข้องหรือว่ามีคลื่นเสียงคลื่นสัญญาณรบกวนได้
ครับ
นะครับ ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือ ส่วนใหญ่นะครับ ถ้าอยู่ต่างประเทศเนี่ยคนที่เขาใช้โปรแกรม SKYP เนี่ย จะใช้โทรศัพท์นะครับ โทรมาจากต่างประเทศ โทรมายังโทรศัพท์บ้านก็ได้ ซึ่ง
อืม
ค่าใช้จ่ายจะถูกกว่านะครับ เพราะว่า SKYP เนี่ยเขามีบริการได้หลายรูปแบบ
ครับ
แต่ว่าในรายการนี้นะครับ ผมก็จะขอแนะนำในลักษณะของ คอมพิวเตอร์ ถึงคอมพิวเตอร์นะครับ เพราะว่ามีการใช้งานกันยังไงสามารถ
อืม
สื่อสารกันได้ยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
ครับผมฟังดูแบบนี้แล้วแน่นอนฮะมันต้องมีในส่วนของอุปกรณ์ด้วย
ครับ
ครับอย่างอุปกรณ์ที่เกิดเราจะเล่น SKYP เนี่ยมีอะไรบ้างฮะ
ก็ที่แน่ๆนะครับ ก็ต้องมีคอมพิวเตอร์นะครับ เดี๋ยว
ครับ
ทาง
ต้องแน่นอนอยู่แล้วต้องมีคอมพิวเตอร์อยู่แล้วแหละฮะ
ภาพ ก็แน่นอนมีคอมพิวเตอร์มีระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ
ครับ
อุปกรณ์เสริมก็ต้องมีกล้องเว็บแคมนะครับถ้าสมมติว่าเราต้องการที่จะคุย
ครับ
เห็นหน้าค่าตากันนะครับ แล้วก็มีลำโพงเสียงนะครับ แล้วก็มีไมโครโฟนนะครับ สำหรับที่จะต้องใช้ติดต่อกัน ถ้าหากว่าใครมีหูฟัง headphone ที่ มี
ไมโครโฟนอยู่แล้วครับ
ไมโครโฟนติดอยู่ด้วย ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับผม ส่วนใครที่มีโน้ตบุ๊กนะครับ ก็แน่นอนโน้ตบุ๊กก็ต้องจะมี air card สำหรับเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับแต่ว่าข้อดีของโน้ตบุ๊กก็คือว่าในปัจจุบันนี้เขาจะมีกล้อง
อืม
เว็บแคมซึ่งจะ built-in ติดอยู่บนทางด้านบนของโน้ตบุ๊กทุกรุ่นนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็จะมีไมค์นะครับไมโครโฟนก็จะติดอยู่ในส่วนบนของโน้ตบุ๊กด้วยเช่นกันนะครับ
คือจะฝังอยู่ในโน้ตบุ๊กอยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นจะต้องมีไมโครโฟนต่ออีกต่างหาก
ครับผม ใช่ครับ
แต่ว่ามันจะได้ยินเสียงไม่ค่อยชัดเท่าไมโครโฟนหรือเปล่าฮะ
เสียงก็ขึ้นอยู่ที่การปรับนะครับ แต่เท่าที่ผมทดสอบเนี่ยก็โอเคใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็เรื่องของลำโพงเสียงก็เขาก็จะอยู่ในโน้ตบุ๊กอยู่แล้ว
อืม ครับ
ซึ่งทุกอย่างเนี่ย คนที่ใช้โน้ตบุ๊กก็สามารถที่จะติดต่อสื่อสาร ถ้ามีอินเทอร์เน็ตที่ไหน
ครับ
นะครับ เชื่อมต่อได้ก็สามารถใช้โปรแกรมพูดคุยได้เลย
นะครับแต่ว่าอะไรที่มันเป็นความลับนะครับ <laughs> ก็น่าจะมีพวกหูฟังสักเล็กน้อยนะครับแบบจีบกันอะไรข้ามประเทศอะไรแบบนี้
ครับ ครับ
นะครับแต่ก่อนอื่นแน่นอนครับมันต้องมีในส่วนของโปรแกรม SKYP ก่อน
ครับ
ใช่ไหมครับอย่างกรณีที่เกิดเราไม่มีโปรแกรม
ครับ
SKYP ล่ะครับ
ครับ ก็โปรแกรม SKYP นะครับ เราสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ในอินเทอร์เน็ตนะครับ วิธีการดาวน์โหลดนะครับ เมื่อ เข้าไปที่ skype.com นะครับ เข้าเป็นของเว็บไซต์ของ skype.com โปรแกรมนี้จะเป็นโปรแกรม ให้ดาวน์โหลดฟรีนะครับ วิธีการดาวน์โหลดก็คือว่า เข้าไปที่คำว่า get Skype นะครับ ถ้าสมมุติว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณเป็น Windows นะครับ หรือว่าจะเป็น Mac หรือว่าใช้โปรแกรม Linux ก็เลือกเอานะครับผม แต่ในส่วนนี้ถ้าเป็น Windows ก็คลิกที่คำว่า Windows นะครับ จากนั้นนะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้าจอของการดาวน์โหลดนะครับ SKYP ในตอนนี้ที่ดาวน์โหลดอยู่จะเป็นเวอร์ชัน5.1 นะครับ for Windows จากนั้นคลิกที่ปุ่ม ดาวน์โหลดได้เลยครับ นะครับ เราก็จะทำการดาวน์โหลดไฟล์ติดตั้งของโปรแกรมเข้ามาใช้งานนะครับ ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงของการดาวน์โหลดนะครับ พอเมื่อเราได้ไฟล์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการ ติดตั้งนะครับ เข้ามายัง เครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ นี่ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาของไฟล์นะครับ ขนาดก็ไม่ค่อยใหญ่มากเท่าไหร่นะครับ จากนั้นก็นำเมาส์ไปดับเบิลคลิกที่ไฟล์นะครับ ขั้นตอนการติดตั้งก็อาจจะอ่านเงื่อนไขหรือว่าพิจารณา ข้อความสักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่ม I agree นะครับ install นะครับ เวลาในการติดตั้งอาจจะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ ก็ รอสักระยะหนึ่ง นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ได้โปรแกรม SKYP เข้ามาในเครื่องแล้วนะครับ
ครับผมนี่ตอนนี้นะฮะเครื่องของคุณผู้ชมนะครับก็จะมีโปรแกรม SKYP อยู่ในเครื่องแล้ว
ครับ
นะครับแล้วเราสามารถ เล่นได้เลยไหมฮะ
การเล่นโปรแกรม SKYP นะครับ เราต้องทำการลงทะเบียนก่อน
ครับ
ลงทะเบียนเป็นสมาชิกกับเว็บไซต์ของ SKYP นะครับ เราสามารถลงทะเบียนผ่านทางโปรแกรมได้เลยนะครับ
อืม
เมื่อเราติดตั้งแล้วนะครับ เราก็จะมีไอคอนของโปรแกรม SKYP ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับ ถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่เพิ่งใช้ SKYP ครั้งแรกนะครับ ยังไม่มี บัญชีรายชื่อ กับเซิร์ฟเวอร์ของ SKYP ก็ต้องทำการเข้าไป register หรือว่าลงเป็นสมาชิกก่อนนะครับ โดยคลิกที่ don't have a Skype name นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะเข้าไป ลงทะเบียนนะครับ ก็จะมีชื่อนะครับ full name หรือว่าจะเป็นชื่อเล่นชื่อจริงของเราก็ได้นะครับ ผมก็จะพิมพ์ชื่อเข้าไปนะครับ ผมก็จะพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ผมใช้ชื่อว่า itland นะครับ จากนั้น ก็จะพิมพ์ในส่วนของ password ในช่องของ create Skype name นี่ก็เป็นชื่อที่ใช้ในการ เป็นชื่อที่ใช้ในโปรแกรม
ครับ
นะครับของตัวเราเองนะครับ ก็เข้ามาตั้ง password นะครับ อาจจะใช้ password ตั้งแต่ 5 5 6 7 8 ตัวขึ้นไปนะครับ แล้วก็ repeat ก็คือการกรอกซ้ำอีกครั้งหนึ่งให้เหมือนกับครั้งแรกนะครับ
ครับ
จากนั้นในช่องของอีเมลนะครับ คือการ เป็นสมาชิกกับเว็บไซต์ทุกเว็บไซต์นะครับ เขาจะมีการให้เรากรอกอีเมล address นะครับ เพื่อที่จะทำการยืนยันว่าเราเป็นบุคคลที่เข้ามาขอลงทะเบียนนะครับ
อืม
ถ้าเกิดว่าการเข้ามาสมัครแล้ว ไม่ได้กรอกอีเมล address นะครับ ก็จะไม่สมบูรณ์ เพราะว่าทางเว็บไซต์เนี่ยเขาก็จะส่งอีเมล นะครับส่งข้อความ
ตอบกลับมาเข้าเมลเราว่าคุณนั้นเป็นสมาชิกแล้วก็ได้ลงทะเบียนกับทางเราเรียบร้อยแล้วนั่นเองเป็นการยืนยันนั่นเอง
ครับผม ใช่ครับ เป็นการยืนยันให้ใช้ได้โดยสมบูรณ์
ครับผม
นะครับโดยทุกเว็บไซต์ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ
อืม
แล้วก็คลิกที่ปุ่ม I agree นะครับ create account นะครับ ตรงนี้ก็ ถ้า มันต้องมีการยืนยันอีเมลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในส่วนถัดมาก็ เราก็ลงรายละเอียดสักเล็กน้อยนะครับ อาจจะเป็นประเทศนะครับ เพื่อที่จะเวลาเราคุยกับเพื่อนเนี่ยเราจะได้หา การ หาเพื่อนได้ง่ายนะครับใน
อืม
ขอบของประเทศไทยนะครับ
ครับ
จากนั้นก็อาจจะใส่ birthday ใส่วันเดือนปีเกิดใส่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ อาจจะสมมุติก็ได้ หรือว่าจะเป็นชื่อของจริงก็แล้วแต่ทางผู้ใช้นะครับ
ครับ นี่คือลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว
ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
ขั้นตอนต่อไปก็คลิกที่ปุ่มโอเค ตอนนี้เราก็ จะได้โปรแกรมเข้ามาเริ่มใช้กันแล้วนะครับ
นะครับตอนนี้คือทุกคนนั้นก็มีโปรแกรม SKYP เนี่ยอยู่ในเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ทำการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าเรามีของเราคนเดียวเราจะคุยกับใครครับ เพื่อนเราก็ต้องมีด้วย
ใช่ครับต้องมีเพื่อนสนทนาด้วย
ถูกไหมฮะ แล้วเวลาเราสนทนาต้องมีวิธีการอย่างไรบ้างฮะ
ครับวิธีการสนทนากันก็ เราก็ต้องมีการเพิ่มเพื่อนนะครับวิธี ทิศทางก็คือว่าจะส่งอีเมลไปชวนเพื่อนมาเล่น Skype ด้วยกันก็ได้
อืม
หรือว่า จะ หาจาก คนที่ใช้ SKYP อยู่แล้วในอินเทอร์เน็ต
ครับ
นะครับ วิธีการนะครับก็ลองมาดูที่ภาพกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เวลาเราเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ SKYP เขาก็จะให้เราใส่ username นะครับ Skype name ที่ผมบอกไว้เมื่อตอนเริ่มต้นนะครับ จากนั้นพอใส่ Skype name แล้วก็ใส่ password นะครับ จากนั้นก็คลิกที่ปุ่ม sign in นะครับ เพื่อเข้าสู่ระบบ นะครับ คนที่เข้ามาใช้งาน SKYP ครั้งแรกนะครับ วิธีการในการค้นหาเพื่อนหรือว่าเพิ่มเพื่อนเข้ามา เราจะต้องทำการเพิ่มเพื่อนเข้ามาในส่วนของ Contact นะครับ ทางด้าน ซ้ายมือนี้นะครับ โดยผมจะคลิกที่ปุ่ม Add a Contact นะครับ ก็ นะครับ เพื่อเป็นการเพิ่มเพื่อนจะมีมากมีน้อย หรือว่าจะมีกี่คนก็แล้วแต่นะครับ
ครับ
พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับเขาก็วิธีแรกอย่างที่ผมบอกนะครับเขาก็ จะให้เรา ส่งอีเมลนะครับ มันมีวิธีการอยู่ 3 วิธีการด้วยกันก็คือว่าส่งอีเมลไปเชิญเพื่อนเข้ามาเล่น
ครับ
SKYP ด้วยกันนะครับ
อืม
โดยการกรอกอีเมล address นะครับ จากนั้นผมก็จะคลิกที่ปุ่ม add นะครับ ก็จะปรากฏข้อความนะครับ ส่งไปยัง อีเมล address ของผู้รับนะครับ
ครับ
โดยที่ในช่อง to เขาก็จะขึ้นอีเมล address ให้ subject ก็จะเป็นหัวข้อนะครับในการ เป็นข้อความเชิญชวนนะครับ
อืม
เมื่อส่งไปแล้วนะครับ เรามาดูวิธีที่2นะครับ
ครับ
วิธีที่ 2 นี้จะเป็นการ search จาก ชื่อผู้ใช้ใน SKYP นะครับ อย่างในตัวอย่างนี้ผมจะ พิมพ์คำว่าธนสิทธิ์นะครับ ซึ่งเป็นบัญชีรายชื่ออีกอันนึงที่ผมสมัครไว้
ครับ
นะครับผม จากนั้นผมก็จะคลิกที่ปุ่ม add อีกครั้งหนึ่ง นะครับ แต่วิธีนี้จะ ไม่ค่อยมีความแน่นอน 100% คือว่าเขาจะ search ชื่อที่ใช้ธนสิทธิ์นะครับ ก็คือว่าคือคนเนี่ยจะมีชื่อซ้ำกัน
อาจจะอ๋อครับคือชื่อซ้ำกันนั่นเอง
นะครับ ทีนี้ ใช่ครับทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าธนสิทธิ์คนไหนเป็นของเรานะครับ
ครับ ครับ
ที่เราต้องการนะครับ ถ้ามีรูปสามารถ confirm ได้ เราก็
อืม
โอเค ก็สามารถ
ครับ
คลิกได้เลยนะครับ แต่ถ้าในกรณีนี้นะครับ ถ้าหากว่า ไม่แน่ใจนะครับ ผมก็จะข้ามไปในส่วนถัดไป ซึ่ง ในส่วนของ SKYP Name นะครับซึ่งบอกว่าจะมีความสำคัญคือว่าถ้าสมมุติว่าผมจะต้องการจะคุยกับคุณพิธีกรอย่างเงี้ยผมก็จะขอถามคุณ
ครับ
ลง SKYP Name ชื่ออะไรนะครับ
อื
ก็ถ้าเรารู้ปุ๊บ
ม
เราก็สามารถที่จะ search ตรงนี้ได้ค่อนข้างแม่นยำ100%หน่อยนะครับ
อ๋อครับครับอย่างผมอ่ะณเดชน์อ่ะณเดชน์อะไรอย่างงี้ได้ใช่ไหม
จาก ได้ครับ แต่นี้
ได้ใช่ไหม
ในส่วนนี้ก็จะเป็น ผมขอจะเป็นธนสิทธิ์แล้วกันนะครับอาจารย์
<laughs>
<laughs> นะครับ
ครับ
ก็พิมพ์คำว่าธนสิทธิ์ .skype นะครับ แล้วก็จะทำการ add หานะครับ ถ้าชื่อตรงนะครับ
ครับ
รูปทุกอย่างข้อมูลก็จะขึ้นมาใช่
ใช่ อันนี้รูปอาจารย์หรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
ทำไมดูหน้าเด็กเหลือเกินครับอาจารย์ถ่ายนานหรือยังครับเนี่ย
หน้าเด็กฮะ <laughs> ไม่น่านะครับ โอ้ปัจจุบันนี้หน้าแก่เนาะ
<laughs>
<laughs> เราเล่นกันนะครับ ตอนนี้เราก็จะทำการดูข้อมูลจากเพื่อนที่เราจะทำการ add เข้ามาใน SKYP นะครับ แล้วก็จะคลิกเข้าไปนะครับ
ครับ
ในขั้นตอนนี้ก็จะเข้าสู่การส่งข้อความไป Request เพื่อนที่มาเล่น SKYP ด้วยกันนะครับก็จะคลิกที่ปุ่ม
อืม
Send Request
ครับ
นะครับ
อาจารย์ครับแบบนี้มันเป็นคือเวลาเราส่งไป request ไปนี้ต้องรอเขาตอบรับก่อนหรือเปล่า
ใช่ครับ วิธีการนี้คือเราต้องรอเขาตอบรับถึงจะสามารถร่วมเข้ามาเล่นกันได้นะครับวิธีการตอบรับผมจะ
อืม
จำลองให้ ยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะครับ สมมุติว่าในส่วนของธนสิทธิ์ ขีด Skype ที่ผมส่งไปให้นะครับ
ครับ
สมมุติว่า เปิดมาอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ก็จะพบข้อความนะครับ ส่งมาว่า contact request นะครับหมายถึงว่ามีคนส่ง
Contact ครับ
contact ขอเข้ามาเป็นเพื่อนคุยใน SKYP
อืม
นะครับ ก็จะคลิกในส่วน contact request เข้าไปนะครับ จากนั้นก็เราก็จะดูรายละเอียดว่าใครเป็นผู้ส่งมานะครับ
ครับ
โดยในส่วนนี้ก็จะเป็นชื่อ itland-skype นะครับ ถ้าหากว่าคุณพิจารณาแล้วว่าโอเค สามารถที่จะเข้ามาร่วม
คุยได้
สนทนากันได้กับโปรแกรมนี้ก็จะคลิกที่ปุ่ม add to contact ได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่สนใจเราก็คลิกปุ่ม หรือว่าจะคัดทิ้งไปเลยก็ได้ ลบออกไปเลยก็ได้นะครับ
อืม
เพียงเท่านี้นะครับ ชื่อ นะครับ เพื่อนที่เรา add เข้ามาก็จะมาอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ชื่อ itland นะครับ ก็สามารถที่จะ contact พูดคุยกันได้นะครับ ต่อไป
อืม นะครับตอนนี้แน่นอนครับเรามีโปรแกรมมี การลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วมีเพื่อนแล้ว
ครับ
ต่อไปเริ่มคุยแล้วครับ
เริ่มคุยนะครับ
ครับผมการเริ่มคุย จะมีการทักอะไรเหมือน MSN ไหมฮะอย่างนี้
ก็ขึ้นอยู่ครับ ขึ้นอยู่ว่าเราจะคุยกับ ผู้ชายคุยกับเพื่อนคุยกับผู้หญิงคุยกับคนที่เราเพิ่งรู้จักหรืออะไรเงี้ยมันก็
อืม
แล้วแต่ศิลปะของแต่ละคนในการพูดคุย
<laughs> ครับนั่นคือแล้วแต่วิธีการคุยถูกต้องครับอาจารย์ครับแต่ว่าเราจะยังไงฮะจะพิมพ์แชทธรรมดาหรือว่าจะคุยไมค์ได้เลย
ครับ อ๋อโอเค
หรืออะไรอย่างนี้ครับอาจารย์ครับเราไม่ได้ไปจีบกันนี่อาจารย์อย่างนั้นไม่ใช่ครับ
ครับ เห็นพิธีกรรูปหล่อคิดว่าอาจจะจีบสาวบ่อยโอเคครับ
โอ้ไม่ชินครับเรื่องหญิงนี่แพ้
โอเคครับผม
ครับ
ทีนี้เรามาดูวิธีการสื่อสารกันทางโปรแกรม SKYP นะครับ
ครับ
อันนี้ผมก็จะทดสอบคุยกับเพื่อนสักคนหนึ่งนะครับ คุณออมนะครับโดยขั้นตอนแรกนี่เราจะคุยกันทางข้อความก่อนนะครับโดยวิธีการนี้ก็คือว่าจะคลิกเข้าไปที่ชื่อผู้ที่เราต้องการติดต่อนะครับ จากนั้นถ้าเกิดว่าเขา on คือออนไลน์อยู่หรือว่าเปิดโปรแกรม SKYP อยู่นะครับ
ครับ
ก็สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยส่งข้อมูลกันได้เลยนะครับ
อืม
ให้สังเกตดูบรรทัดด้านล่างนี้นะครับผมก็ จะพิมพ์นะครับข้อมูลมันก็เราเล่น M นะครับ
ครับ
ถ้าใครสวัสดีครับในข้อตัวอย่างนี้ก็สวัสดีครับคุณออมเป็นยังไงบ้างสบายดีไหม
อืม อื
นะครับ
ม
สามารถเหมือนทำได้เหมือน M เลยแต่ว่าลูกเล่นเขาจะน้อยกว่า
ครับ
นะครับเพราะว่าเขาเน้นมาทาง video conference นะครับ
อืม
ผมก็จะยิงคำถามเข้าไปเรื่อยๆนะยังไม่ตอบมาผมก็จะยิงคำถามเข้าไปเรื่อยๆ
จะถามไปเรื่อยๆจนกว่าจะตอบนั่นเองใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
นะครับจนกว่าจะตอบ ครับผม ก็ นะครับ สักพักเดี๋ยวก็ถ้าเพื่อนเราเห็นข้อความแล้วเขาก็จะตอบกลับมานะครับ
อืม ครับ
ความสามารถหลาย ๆ อย่างของ SKYP เนี่ยเราสามารถที่จะใส่ emo ก็คือว่า ตัวไอคอนแสดงอารมณ์ นะครับ ว่าเหมือน M เลยจะยิ้มจะหัวเราะจะดีใจจะหน้าบึ้งนะครับก็เป็นการแสดงอารมณ์ด้วยการใช้
อืม
emo นะครับตอนนี้คุณออมเขาก็เริ่ม ติดต่อกลับมาแล้วนะครับ
สัญลักษณ์ที่เป็นปากกาขีดๆนี่แสดงว่าเขากำลังเขียน
ครับเขากำลังเขียนอยู่
อ่าครับ
ครับ นะครับอันนี้ผมก็จะลองทดสอบการใช้ emotion นะครับก็คือการเลือก ตัวการ์ตูนที่แสดงอารมณ์เราในขณะนี้นะครับ
ครับ
ครับ ก็ นะครับเมื่อเลือกแล้วก็โอเคส่งเข้าไปก็เขาก็จะได้รับรู้ว่าตอนนี้เราอารมณ์ไหนกำลังยิ้มกำลังหน้าบึ้งหรือกำลังหัวเราะอยู่นะครับ
อืม ครับ
ทีนี้ ในส่วนของการส่งไฟล์นะครับ ในการส่งไฟล์เราขณะที่เราสนทนากันอาจจะมีการส่งไฟล์งาน ด้วยโปรแกรมนี้ได้นะครับวิธีการก็คือว่าคลิกที่ Send File นะครับจากนั้นเราก็จะมาค้นหาไฟล์ที่ต้องการที่จะส่งไปให้เพื่อนที่กำลังสนทนาอยู่นะครับ
ครับ
โดยผมจะเลือกตัวอย่างเป็นไฟล์รูปภาพนะครับ ก็เข้ามาหาในเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับก็จะเป็นไฟล์รูปภาพ จากนั้นนะครับ โปรแกรมก็จะเริ่มทำการส่ง นะครับ ขณะที่เรากำลังพูดคุยอะไรเงี้ยเราก็อาจจะมีงานที่จะต้อง เปิดแชร์ให้กันดูอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถส่งได้ตามนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นไฟล์ที่ไม่ใหญ่มากก็คงใช้เวลาไม่นาน นะครับ
มันสูงสุดได้ประมาณสักเท่าไหร่ครับอาจารย์ครับตอนนี้
สูงสุดน่าอยู่ไม่น่าเกิน 2-3 เมกนะครับอันนี้ข้อมูลอาจจะต้องดูรายละเอียดทีนึงเพราะว่าเท่าที่ผม test ดูเนี่ยก็ เมกหรือ2เมกก็สามารถส่งได้อย่างไม่ขึ้นอยู่
ไม่มีปัญหา
ครับขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของคุณด้วยว่าเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงหรือว่าอินเทอร์เน็ตแบบความเร็วต่ำอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับผมอย่างอาจารย์บอกว่าคุณสมบัติของ SKYP ที่มันเด่นๆก็คือแน่นอนฮะคือคุยกันแบบได้ยินเสียงแล้วก็เห็นหน้าด้วย
ครับ
นะครับเรื่องพิมพ์แชทเนี่ยเรื่องธรรมดาแล้ว
ครับ
นะครับเอาคุยเห็นหน้าได้ยินเสียงเลยดีกว่าครับอาจารย์ครับ
ครับ คุยเห็นหน้าได้ยินเสียงเลยนะครับ
ครับ
โอเคคราวนี้ผมจะมาลองเปิดโปรแกรมแล้วก็ test กันสดๆลองเลยกันนะครับนะฮะ ครับวิธีการนะครับก็คือว่าเราเลือกเมื่อเราเลือกเพื่อนแล้วนะครับ ก็จะมีปุ่ม call นะครับปุ่ม call นี่หมายถึงว่าคุยกันทางเสียงอันนี้ทดสอบการคุยกันทางเสียงก่อนนะครับส่วนปุ่มวิดีโอคอลก็คือว่าการคุยแบบเห็นหน้าโดยใช้กล้องนะครับ
ครับ อืม ครับ
สมมติว่าโอเคแล้วก็ผมก็จะกดปุ่มนี้เข้าไปนะครับ การติดต่อก็จะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ
นี่เขาจะอยู่นะเขาอยู่หน้าจอด้วยหรือเปล่า
เขาอยู่หน้าจอครับเพื่อนที่เราต้องมั่นใจว่าเพื่อนคนนี้อยู่หน้าจอ
ตอนนี้ใช่ไหม
สัญลักษณ์เขาก็จะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ
อันนี้คือสดๆเลยใช่ไหมฮะ
สดๆเลยครับ
อ๋อ อาจารย์ครับตอนนี้เราติดต่อคุณออมได้แล้วหรือยังฮะ
ครับ ได้แล้วเรียบร้อยแล้วครับ
ได้แล้วนะครับ
ครับผมเดี๋ยวลองพูดทักทายกับทางคุณออมดูนะครับ
ลอง ทักทายครับ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณออมตอนนี้เรากำลังอยู่ในรายการมือใหม่ใช้เน็ตนะครับกับพิธีกรคุณกบนะครับเดี๋ยวคุณออมลองทักทายคุณกบหน่อยครับ
สวัสดีค่ะพี่กบ
สวัสดีครับคุณออมครับ ทำอะไรอยู่ครับ
ค่ะ
กำลังทำอะไรอยู่ครับ
กำลังทำงานอยู่
อ๋อ
ทำงานอยู่ค่ะ
อ๋อทำงานอยู่ไม่ได้อู้งานนะครับ
<laughs> ไม่ได้อู้
อ๋อเมื่อกี้ติดต่อไม่ได้นี่แอบออกไปข้างนอกหรือเปล่าฮะหนีเปล่าครับ <laughs>
อินเทอร์เน็ตมีปัญหานิดหน่อยอะค่ะ
อ๋อโอเคครับ
อินเทอร์เน็ตมีปัญหานิดหน่อยนะครับ ก็การใช้การติดต่อสื่อสารแล้วก็ต้องพึ่งอินเทอร์เน็ตเป็นสำคัญนะครับถ้าเกิดว่าทางฝั่งเราอินเทอร์เน็ตแรงแต่ทางฝั่งไปทางเพื่อนอินเทอร์เน็ตมีปัญหาเนี่ยมันก็เกิดการขัดข้อง
ครับผม
นะครับ
นะครับอันนี้คือเป็นการพูดคุยแบบที่เราได้ยินแต่เสียง
ครับ ครับ
SKYP นี่เห็นหน้าได้ด้วย
เห็นหน้าได้ด้วยครับ
นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะเห็นหน้าคุณออมแล้วนะครับเดี๋ยวขอ
ครับ
แบบเห็นหน้าเลยครับ
เห็นหน้าเลยแล้วกันนะครับ
ครับผม
ออมเดี๋ยวลองเปิดกล้องวิดีโอดูนะ ฮัลโหลครับ
ค่ะ
เสียงคุณออมดูไม่มั่นใจนะครับ
ดูไม่ค่อยมัน
<laughs>
นะครับเดี๋ยวผมวางสายไปก่อนนะครับเดี๋ยวติดต่อเข้าไปใหม่นะครับ
อ๋อคือตอนแรกถ้าเกิดเราคุยแบบเสียงนี่คือจะเปลี่ยนเป็นภาพเลยไม่ได้ใช่ไหมฮะ
นะครับ ครับ ก็อันนี้ปุ่มเดี๋ยวผมกลับมาที่ปุ่ม
ต้องเป็นวิดีโอคอล
วิดีโอคอลนะครับผม
ครับ
นะครับส่วนถ้าเกิดว่าใครที่จะติดต่อกับเพื่อนนะครับก็สามารถคลิกในส่วนของวิดีโอคอลได้เลยนะครับผม ก็จะใช้วิธีการ ต่อสายเหมือนกับโทรศัพท์สักแป๊บหนึ่งใช่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นกล้องของเรานะฮะ
ฮัลโหลโอเค เห็นไหมครับ ฮัลโหล
เห็นค่ะ
เห็นครับ ตอนนี้เราก็สามารถสื่อสารกับคุณออมแบบเห็นภาพกันได้แล้วนะครับ
อ๋อ คุณออมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โบกมือนิดนึงครับ
ลงมือหน่อย
โอเค
<laughs> ภาพโอเค ถือว่าอย่างนี้ถือว่าโอเคนะครับ ในการพูดคุยสื่อสาร
ครับ อันนี้เป็นออฟฟิศของอาจารย์หรือเปล่าฮะตอนนี้
ครับผม
ข้างหลังใครไม่มีใครอู้ใครอู้ไป
ไม่มีครับไม่มี คนอู้มานั่งตรงนี้ฮะ
อู้ อ๋อ <laughs> นะครับนี่คือเราก็จะเห็นหน้าตากันนะครับทักทายกันได้แต่ว่าเสียงจะ
อ่า ครับ
delay นิดนึง
ดีเลยนิดหนึ่งครับ ภาพก็อาจจะอย่างนี้ถือว่าโอเคครับ มันก็ไม่มีการกระตุกแล้วก็หยุดชะงักนะครับ เราสามารถใช้ SKYP ในการประชุมนะครับ
ครับ
หรือว่าจะเป็นการติดต่อกับลูกค้าติดต่อกับญาติ เวลาใครที่อยู่ต่างจังหวัด หรือว่าต่างประเทศนะครับ
ครับ
สามารถใช้ SKYP ส่งกันหากันเห็นภาพกันแบบให้หายคิดถึงได้เลยนะครับ
ครับ คุณออมช่วยขยับตัวนิดนึงฮะเดี๋ยวทางบ้านเขานึกว่าเป็นภาพนิ่งนะครับอ๋อมีชีวิตนะครับโอเค
มีชีวิตฮะเรารายการเราไม่หลอกลวงฮะเราสดๆกันเลย
นะเป็นภาพเคลื่อนไหว <laughs> ครับนี่เป็นภาพเคลื่อนไหวนะขอบคุณคุณออมมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
นี่นะครับก็คือวิธีการใช้งานแบบ
โอเค
SKYP นะครับนอกจากเสียงแล้วนะครับแล้วก็ยังเห็นภาพได้ด้วย
ครับ ครับ ครับ
นะครับเรียกได้ว่ามีประโยชน์นะสำหรับบางคนที่เดินทางไกลๆต่างประเทศเรียนหนังสือหรือว่าทำงานคิดถึงบ้าน
ครับ ใช่ครับ
หรือว่ากระทั่งการประชุม
ฮะ ฮะเพราะว่าที่จะแนะนำตัวนี้ก็คือว่ามันเป็นการติดต่อแบบเขาเรียกว่าคอมพิวเตอร์ to computer คือว่าสามารถเชื่อมต่อกันโดยตรง
ครับ
นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ถนัดจะใช้โปรแกรมอื่นๆ อย่างเช่น MSN หรือว่าจะเป็น โปรแกรมแบบแชททั่วไปนะครับ
ครับ
อันนั้นอาจจะเกิดปัญหาในเรื่องของการติดต่อสื่อสารที่จะต้องใช้วิดีโอ เพราะว่าเขาจะต้องผ่านพวกเซิร์ฟเวอร์นะครับ แต่ถ้าลักษณะนี้เนี่ยก็สามารถพูดคุยได้เลย อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราสามารถที่จะ ใช้บริการในด้านอื่นๆนะครับ อย่างเช่น คือ SKYP เนี่ยไม่ได้ใช้เฉพาะ คอมพิวเตอร์ to คอมพิวเตอร์ได้อย่างเดียว
ครับ
นะครับ จะเป็นการโทรศัพท์ ถึงโทรศัพท์ก็ได้นะครับ แต่ว่าทางผู้ใช้เนี่ยจะต้องมีการติดต่อไปยังเว็บไซต์นะครับ คือถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ ก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ skype.com นะครับ เพราะว่าตรงนี้เขาก็จะมี ช่องทางหรือว่าบริการต่างๆไว้อย่างมากมายนะครับ
อืม
ถ้าเกิดว่าจะใช้โทรศัพท์ในการพูดคุยกันนะครับ ก็เข้าไปซื้อเรียกว่าไปซื้อเบอร์ ซื้อโทรศัพท์กับเว็บไซต์ แล้วก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้ เพราะว่าตรงนี้จะช่วยประหยัดเรื่องค่าใช้จ่ายได้มากขึ้น ครับ
ครับคือคุยระหว่างประเทศเนี่ยคือใช้ถ้าเกิดผ่านโปรแกรม SKYP เนี่ยจะถูกกว่า
ใช่ครับ
เยอะไหมฮะถูกกว่าเยอะไหมฮะ
ตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจ <laughs> ผมก็ไม่มีญาติ
คือแล้วแต่ประเทศใช่ไหมฮะใกล้ไกลก็ราคาจะต่างกัน
ใช่ครับ ใช่ใช่มันมี rate ของเขานะครับ แต่ละทวีปแต่ละประเทศ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ ในเอเชียด้วยกันเนี่ยอาจจะถูกกว่าเวลาเราโทรไปอเมริกา
ครับ
นะยกตัวอย่างง่ายๆ
ถ้าเกิดอยู่ในประเทศเดียวกันก็
นะครับ
คุยกันแบบอย่างนี้แล้วสนุกแล้ว
ใช่ครับ
นะครับคุยกันแบบนี้สื่อสารได้ก็ถือว่าเสียงก็ไม่ดีเลยมาก
ครับผม ครับ
นะครับภาพก็ผมว่าถือว่าค่อนข้างชัดเลยทีเดียวนะอยู่ที่คุณภาพของกล้องของเราด้วย
ชัดเลยนะครับ ครับ ก็เลือกกล้องเลือกกล้องเว็บแคมอุปกรณ์ก็ต้องเลือกคุณภาพนิดนึง
ครับ
นะครับถ้าเกิดว่าเป็นเลือกกล้องถูกๆเนี่ยภาพก็อาจจะไม่ได้คุณภาพอย่างนี้
บางคนบอกว่าเลือกกล้องเบอร์ดีกว่าแบบปิดบังใบหน้านิดนึงเบอร์แล้วดูสวย
อ๋อ ปิดบังไว้หน้านิดนึง
<laughs> หล่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
<laughs> ครับ
อาจารย์ครับมาถึงอีกอย่างหนึ่งในกรณีที่เราคุย Skype กันแล้วนะครับ
ครับ
แบบไม่อยากคุยกับคนนี้แล้วอะ
อ๋อ
เพราะว่าผมมีแฟนคุยกับแฟนปุ๊บเนี้ย
ครับ
อกหักเลิกกันแล้ว ต้องตัดใจ
อ๋อ ต้องตัดใจนะ
คือบล็อกเขาไปเลย
ครับ บล็อกเข้าไปเลยครับอ่าฮะ
ทำยังไงครับมีวิธีการไหมฮะ
มีสิครับเมื่อมีการผูกก็ต้องมีวิธีการแก้นะฮะใช่ไหม
โอ้โหครับผม
โอเควิธีการบล็อกวิธีการง่ายๆผมจะลองคลิกขวาที่
แม่
ชื่อของเพื่อนนะครับใน add contact นะครับแล้วเลือกมาที่คำสั่ง block นะครับ is person นะครับขอโทษนะครับอ่านมองไม่ค่อยชัด block is person แล้วก็คลิกบล็อกไปเลยนะครับตอนนี้ต้องแน่ใจแล้วว่าเราจะบล็อกเขานะครับตรงนี้ก็จะไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อกันได้อีกแล้วนะครับผม
อืม
ก็คลิกที่ปุ่มบล็อกนะครับ โอเคเท่านี้ก็เป็นวิธีการบล็อกจากคนที่เราเคยสนทนาแล้วอาจจะวันหนึ่งอาจจะไม่ต้องการที่สนทนาแล้ว
ไม่อยากเห็นหน้าแล้วไม่อยากคุยแล้วอย่างนี้นะครับอยู่ไกลระหว่างประเทศ
ครับ ครับ ครับ
ก็ คุณไปไกลแล้วไม่คุยแล้วอกหักตัดใจได้ตัดใจแล้วบล็อก
<laughs> อ๋อครับ
แล้วอยู่สักวันหนึ่งคือแบบ คิดถึงอะครับอาจารย์
อ๋อ จะกลับมาคุยกันอีก
กลับมาคุยกันอีก
อ๋อเหรอฮะ
ตัดไม่ขาด
ตัดไม่ขาดนะ
ตัดไม่ขาดครับเราสามารถกลับมา
นะฮะ ได้ครับได้
ได้ไหมฮะ
ครับได้ก็เหมือนกันครับก็คลิกที่รายชื่อของคนที่เราบล็อกไว้นะครับ
ครับ
คลิกขวาดูทีนะครับถ้าเกิดว่า มีคำสั่งคำว่า unblock is person นะครับก็คลิกเข้าไปเลยนะครับก็จะเป็นการปลดบล็อกวิธีหนึ่งก็สามารถกลับมาคุยกันได้เหมือนเดิม
แค่นี้เราก็สามารถกลับมาคุยได้
ครับ ครับ
นะครับจะคืนดงคืนดีอะไรก็ได้เลยแต่ปรากฏว่าเขาบล็อกเรา
ได้ ได้ครับ เราบล็อกเราอันนี้ก็ช่วยไม่ได้เหมือนกัน
<laughs> ทำไง ต้องรอให้เขานะครับ
<laughs> ครับ
ไม่จัดการของเขาเองละอย่างนี้ไม่ใช่วิธีของเราแล้วแต่ว่าเราสามารถเลือกที่จะบล็อกใครก็ได้นะครับหรือว่าจะเลือกที่จะไม่บล็อกละกลับมาคุยกันเหมือนเดิมก็ได้
ครับผม ครับ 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 ครับความสามารถอื่นๆยังมีอีกเยอะแยะนะครับ ผมอาจจะแนะนำนิดนึงก็คือว่าในส่วนของด้านข้างนะครับในแท็บในเซนส์นะครับ
ครับ
ลองคลิกไปก็จะมีชื่อบุคคลที่เราเคยคุยสนทนาไว้นะครับแต่ตรงนี้เขาอาจจะไม่ได้ขึ้นนะครับลองเล่นดูนะครับมันจะมี
ลูกเล่นอื่นๆอีกมากมาย
ลูกเล่นอื่นอีกมากมาย
นะครับลองดูแล้วกันครับถ้าเกิดจริงๆครับในเรื่องของคอมพิวเตอร์นะครับคุณผู้ชมครับถ้าเกิดเราไม่ได้ทดลองเล่นจริงๆเนี่ย
ครับผม ครับ
เดี๋ยวลืม
ครับ
นะครับวันนี้เราอาจจะนำเสนอคุณผู้ชมในแง่มุมที่ค่อนข้างจะง่ายๆ
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้เล่นอย่างต่อเนื่องเนี่ยผมว่าลืมแน่นอน
อาจจะลืมได้เหมือนกัน
นะครับเอาเลยฮะเอาไปลองโหลดกันดูนะครับหรือว่าใครมีแล้วก็ลองเล่นดูแล้วกันครับโปรแกรม
ครับ ครับ
SKYP นะครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอขอบคุณมากๆเลยครับกับอาจารย์ธนสิทธิ์กุลธนาเรืองกิจครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ในครั้งต่อไปครับเรามีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมายนะครับเกี่ยวกับการใช้อินเทอร์เน็ตแบบนี้เลยครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ